สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee channel ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆขีดขอบโค้งนะคะ ขอบกางเกง หรือขอบกระโปรง ใช้ด้วยกันได้เลยนะคะ การขีดขอบโค้งนะคะ เราจะขีดแค่ครั้งเดียว ใช้ได้ตลอดเลย เราซื้อผ้าเคมีทำขอบมาแล้วเนาะตรงนี้ก็จะซื้อมาทีหนึ่ง5 เม็ดของเพื่อนๆนะไม่จำเป็นต้องซื้อที5 เม็ดนะจะซื้อมา1 เม็ดหรือ2 เม็ดก็ได้แล้วแต่นะเวลาเราซื้อมานะเราจะต้องขีดขอบโค้ง ขีดครั้งเดียวเราจะใช้ได้ตลอดจนกว่าผ้าเคมีที่เราซื้อมานะหมดนะคะอันดับแรกนะคะ เราซื้อมาเราพับ เวลาเราซื้อมาทางร้านเขาจะพับแบบนี้เนาะมันจะเป็นผ้าหน้ากว้างผ้าเคมีทำขอบอ่ะเนาะมันจะมีหลายรุ่นนะคะแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะตัวนี้ก็จะซื้อมาเม็ดอยู่ที่ประมาณ80 บาท นะขอบโค้งเนาะ ขอบของผ้าเคมีนี่ค่ะ เราซื้อมาเขาจะพับทบให้เราอย่างนี้อยู่แล้วนี่เป็นริมของผ้าขอบนะคะนี่ค่ะ มันเป็นหน้ากว้างค่ะหน้ากว้าง60ทีนี้เราพับเสร็จเขาจะพับมาให้เราอัตโนมัติตรงนี้สันทบวางสันทบอยู่กลางหน้าตัวเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นผ้าขวางที่เราวางทบไป อันนี้ทบอยู่ด้านหน้าเรานะคะริมผ้านี่ค่ะเราปักเข็มหมดเลยปักให้แน่นเลยนะคะนี่ค่ะ วางให้เขาเรียบนะคะวางทบนะคะเอาสันทบไว้หน้าตัวเรา นะคะสันทบให้หน้าตัวเรานี่ค่ะแบบนี้เลยนะคะวางให้เรียบร้อย ปักเข็มหมุดให้แน่นก่อนเราจะขีดแค่ครั้งเดียวการขีดขอบโค้งนะคะใช้ด้วยกันได้ทั้งซิปหน้าซิปหลังหรือซิปข้างใช้ด้วยกันได้นะตรงโค้งตรงนี้นะคะ ตรงสันทบตรงหน้าตัวเราตรงนี้กรีดให้เรียบเลยนะคะ ตรงเปิดตรงนี้เนาะใช้ไม้บรรทัดโค้งของเรานะคะของเพื่อนๆ นะคะไม้บรรทัดโค้งมันจะมีเลขหลักนิ้ว2 นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้วตามไม้บรรทัดโค้งของเราเนี่ยตรงที่โค้งที่สุดเนี่ยค่ะตรงรูปโค้งก้นรูปกระทะนะคะเพื่อนๆสังเกตนะตรงนี้เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะไม้บรรทัดโค้งตรงนี้มันจะมีเลข1 นิ้วตั้งแต่แรก1 นิ้ว2 นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้ว5 นิ้ว6 นิ้วตามมาจนถึง24 นิ้วสุดไม้บรรทัดโค้งของเรานะคะ ส่วนที่โค้งที่สุดนะคะตรงโค้งด้านล่างตรงนี้ที่เป็นก้นกระทะเนี่ยตรงนี้จะอยู่ด้านขวามือเรานะคะสันทบของผ้าเคมีอยู่หน้าตัวเรานะคะเวลาวางเพื่อนๆดูนะเราจะใช้อยู่ที่เลข22 นิ้วตรงที่ กระดาษสีขาวที่ก้อยแปะเอาไว้จะอยู่ที่เลข22 นิ้ว22 นิ้วให้ใช้เลข22 นิ้วเป็นหลักนะคะ22 นิ้วเป็นหลักตรงนี้มันจะมีเส้นขีดขึ้นมาเป็นเส้นตรงตรง22 นิ้วพอดีเราใช้ตรงเลข22 นิ้วเป็นมุมฉากวางเลยนะคะเพื่อนค่ะวางตรงสันทบ ผ้าเคมีขอบนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆมองเห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวก็จะเลื่อนขึ้นให้ดูนะคะตรงสันทบเลยนะคะเพื่อนขาเนี่ย นี่ค่ะตรงสันทบตรงนี้ วางเลยนะคะ ตรงจุดนี้ เลข22นิ้ววางเป็นมุมฉากเลยนะคะตรงสันทบเนี่ยวางเป็นมุมฉาก พอวางตรงนี้ได้นะจังหวะได้แล้วเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนกดไม้บรรทัดให้แน่นแล้วขีดในส่วนของด้านล่าง ขีดเลยค่ะนี่ค่ะขีดเลยเนี่ยให้เขาเป็นได้รูปทรงลักษณะนี้หลังจากนั้นนะคะเวลาเราขีดเนี่ยตรงส่วนของขอบเอวตรงเนี้ย ผ้าเขาเป็นหน้ากว้างเราขีดตรงขึ้นไปใช่ไหมบรรทัดเราขีดตรงขึ้นไปเลยนะคะนี่ค่ะ ขีดตรงขึ้นไปเลยนี่ค่ะ ขีดขึ้นไปให้สุด นะคะ ให้ขึ้นสุดแบบนี้ ที่หลักๆที่เราจะต้องใช้ก็คือเลข22นิ้วตรงนี้เป็นมุมฉากวางตรงสันทบนะคะเนี่ยแล้วขีดขึ้นไปให้เป็นแนวอย่างนี้หลังจากนั้นเราจะมาเช็คนะคะเราจะมาเช็คตรงสันทบตรงนี้ว่าเขาโค้งสวยเป็นรูปก้นกระทะ โค้ง สวยไหมบางครั้งเราไม่เป๊ะนะเวลาเราขีดโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยเวลาเราไปกางออกมามันจะไม่ได้โค้งมันจะแหลม นะฉะนั้นเราจะต้องเช็คการเช็คก็คือใช้ก่อนที่เราจะตัดเราขีดเส้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะใช้คาร์บอนเลยค่ะกลิ้งออกไปข้างนอกเลยกลิ้งใส่อีกแผ่นหนึ่งแล้วเราจะมาเช็ค ว่าเขาโค้งสวยไหมตรงกลางหน้ากลางหลังหรือว่าตรงตะเข็บข้างตรงจุดนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ ว่าเขาโค้งสวยไหมเรากลิ้งออกไปก่อนที่เราจะตัดนะคะเราจะต้องเช็คก่อนพอเรากลิ้งออกไปเสร็จแล้วนะคะเรามาเช็คเลยกางออกมาให้เต็มแผ่นนะคะเพื่อนขานี่ค่ะเราเช็คเลย นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะตัดเพราะว่าเราจะใช้จนกว่าผ้าเคมีจะหมดนะคะนี่ค่ะตรงรูปตรงนี้มันจะเป็นก้นกระทะจะต้องเป็นรูปก้นกระทะนะคะโค้งสวยเวลามันจะโอบเอวเราได้สวยนี่ค่ะ อันนี้คือได้นะคะตรงเส้นนี้คือเส้นสันทบนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแต่ถ้ามันแหลมมันจิ้มตรงนี้ลงไปเราจะต้องแต่งตรงจุดนี้ใหม่นะคะตรงนี้ของก้อยได้นะเพื่อนๆก่อนที่จะตัดเราจะต้องเช็คนะคะเพราะว่าเราจะใช้แผ่นนี้จนกว่าผ้าเคมีขอบเราจะหมดนะคะพอได้เสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะตัดออกไปนะคะเราจะตัดออกไป นี่ค่ะ เข็มหมุดปักให้แน่นนะคะ เดี๋ยวก็จะบอกนะคะการตัดขอบโค้งเนี่ย มันจะเกินไปในส่วนของขอบกระโปรงของเรากางเกงของเรานะนี่ค่ะตัดออกไปเลยนะคะ ตัดพอดีนะคะไม่ต้องเผื่อนะไม่ต้องเผื่อนะอันนี้เราใช้ได้ตลอดเลยนะคะใช้ได้ตลอดเลย ทีนี้เราต้องการขอบใหญ่กี่นิ้ว ในส่วนของกางเกงของเรากระโปรงของเราที่เราไอ้นี่ขึ้นมาเราต้องการกี่นิ้วเราวัดขึ้นมาเลยนะคะเริ่มขึ้นมาเลยนะคะเราวัดร่างขึ้นมาเลยนะอันนี้สมมติว่า1นิ้วครึ่งนะก็ต้องการ1นิ้วครึ่งแล้วเราก็วัดเลยจะต้องปักผ้าเคมีขอบให้แน่นนะคะนี่ค่ะ เราร่างขึ้นมาเลยนะคะไม่ต้องไปเผื่อนะนี่ค่ะ เราก็ขีดเลยนี่ค่ะ เราขีดอย่างนี้ไปจนกว่า ผ้าเคมีเราจะหมดนะคะเราร่างขึ้นมาครั้งแรกก่อนจนกว่าผ้าเคมีขอบเราจะหมดทีนี้ขอบกางเกงของเราอ่ะกางเกงของเรากี่นิ้วขอบทั้งหมดกี่นิ้ว เวลาก้อยบอกว่าสร้างแพทเทิร์นนะคะกางเกงก้อยบอกว่าเวลาเราปรับในส่วนของขอบโค้งของกางเกงหรือกระโปรงอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องขีดแต่งโค้งเส้นเอวใหม่ทีนี้เวลาเราขีดแต่งโค้งเส้นเอวใหม่เนี่ยเอวมันจะเกินไป อยู่ที่1นิ้ว นะคะรอบตัวเราสมมติว่ากางเกงตัวนี้เอว24นิ้วถูกต้องไหมคะเวลาเราขีดแต่งโค้งของเส้นเอวใหม่ มันจะเกินไปอยู่ที่1กระเบียด1กระเบียดนะคะ4กางเกงเรามีทั้งหมด4ชิ้นชิ้นหน้า2ชิ้นชิ้นหลัง2ชิ้นรวมกันก็4 4คูณกับ1กระเบียดมันก็จะรวมเป็นทั้งหมด1นิ้วฉะนั้นเอวกางเกงของเราเอวหรือเอวกระโปรงของเรามันจะเกินไป1นิ้วจากเอวจริงฉะนั้นส่วนที่โค้งของที่จะต่อของขอบกางเกงหรือกระโปรงตรงจุดนี้จะต้องเป็น25นิ้วก็คือเกินจากเอวจริงของเราไป1นิ้วทุกตัวนะคะแทบจะทุกตัวเลยนะก็ครึ่งหนึ่งของเอววัดเลยค่ะจากขอบของขอบกางเกงเนี่ย ส่วนด้านล่างที่โค้งที่สุดที่เราจะไปต่อกับกระโปรงที่เราจะไปเข้ากับกระโปรงหรือกางเกงตรงนี้จะเกินไปจากเอวจริงของเรา1นิ้ว1นิ้วเราก็แบ่งครึ่งนะคะเอวตัวนี้20 25นะคะของก้อยนะ25ก็แบ่งครึ่งนะคะ ก็วัดออกไปเลยค่ะ12นิ้วครึ่งวัดเลยถึงตรงไหนนะคะ เอวเล็กเอวใหญ่แล้วแต่เรานะคะ เอวเล็กเอวใหญ่แล้วแต่เรา ตรงส่วนด้านล่างเท่ากับเอวที่เกินไป1นิ้วส่วนด้านบนจะเป็นเอวจริงของเรานะคะเอวจริงของเราก็คือ24นิ้วของเพื่อนๆกี่นิ้วก็แล้วแต่ส่วนที่โค้งด้านบนจะต้องเท่ากับเอวจริงของเรานะคะนี่ค่ะ มันจะไม่เท่ากันนะนี่ค่ะด้านล่างมันจะถ่างออกไปนิดนึงแล้วเราก็ตีเส้นฉาก นะคะตีเส้นฉากแบบนี้ นะคะในส่วนของด้านที่เราไม่ได้ติดตะขอไม่ได้เผื่อแล้วก็ตัดนิดหน่อยแต่ส่วนของอันนี้ก็จะตัดออกไปเลยนะ นี่ค่ะ อันนี้คือการทำขอบนะ ขอบด้านบน ขอบด้านล่าง ในส่วนของด้านล่างเราจะเผื่อไว้ติดตะขอนะคะ เราก็จะได้ขอบโค้งที่เป็น รูปก้นกระทะนะคะการโค้งขอบนี่ค่ะเห็นไหมรูปทรงนี้แผ่นนี้นะคะ ในส่วนของเคมีขอบแผ่นนี้ชิ้นนี้ เราจะตัดไปจนกว่ามันจะหมด เริ่มตัดตัวที่2มาแล้วก็วัดเลยกี่นิ้วกี่เซนแล้วก็วัดขึ้นมานะคะตัวที่2กี่นิ้ว1นิ้วหรอแล้วก็วัดมา1นิ้วแล้วก็ขีดแล้วก็ตัดออกไปตัวที่3เราจะใช้เท่าไหร่แล้วก็วัดขีดขึ้นไปเรา ใช้ตอนแรกก็คือขีดเส้นนำไว้ก่อนอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกเราจะใช้ได้จนกว่าเคมีขอบเราจะหมดนะคะ ในส่วนของเคมีขอบตรงนี้นะตรงเส้นกลางตรงเนี้ยมันจะเป็นก้นรูปก้นกระทะนี่ค่ะ ตรงจุดนี้นี่ค่ะเขาจะไม่หัก นะคะวิธีขีดขอบโค้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์เนาะกับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ